กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ทางฟุตบอลนะครับผมคือวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน ปี 2568 นะฮะวันนี้ผมหยิบมาฝาก6คู่เช่นเคยนะครับแล้วก็จะอยู่ในศึกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับผมโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะฮะก็จะเป็นหน้าของอันดอร่าเปิดบ้านกับอังกฤษคู่ที่2บอสเนียนะครับเจอกับซานมาริโนและคู่ที่3มอลตาเปิดบ้านเจอกับลิทัวเนียคู่ที่4ฟินแลนด์นะครับเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์และคู่ที่5ออสเตรียเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่6นะครับแอลเบเนียเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียนะฮะ และส่วนทางด้านของกิจกรรมทายสกอร์สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าของคู่แรกเช่นเคยนะครับสามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าเวลา4ทุ่มตรงนะฮะแล้วก็สามารถส่งมาได้ในแอปตัว L สีเขียวนะครับ CK55 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะฮะก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดี๋ยวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมขอท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มวันที่คู่แรกเลยนะครับโดยจะมาหน้าอันดอร่าเปิดบ้านจากอังกฤษนะครับในเวลา5ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะไปหน้าของอังกฤษนะฮะต่อที่ 3.25 นะครับส่วนกำแพงสูงต่ำกว่า4 เมตร ปัจจุบันของคู่นี้นะครับก็จะเป็นการจัดการของกลุ่ม K นะครับโดยระหว่างของเจ้าบ้านอันดอร่าตอนนี้อยู่ในลำดับที่5เลยนะครับโดยการแข่งไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งด้วยนะครับแถมยิงใครไม่ได้ด้วยนะฮะเสียไปอีก4ประตูเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีสักคะแนนเลยนะฮะส่วนฝั่งอังกฤษนะครับผมตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงจากกลุ่มนี้นะครับโดยการแข่งไป2ครั้งเหมาชนะไป2ครั้งรวดยิงได้5แล้วก็ไม่เสียสักประตูเลยนะครับเก็บมาได้อีก6แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอเพียงแค่2ครั้งเองนะครับและก็จะเป็นฝั่งอังกฤษที่สามารถเหมาชนะไป2นัดรวดโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี 2021 นะฮะทางฝั่งอังกฤษก็สามารถบุกมาถล่มไปถึง5-0นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอันดอร่านะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเละมากๆเลยนะครับ10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก8ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.2 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าเวลได้เพียงแค่2ครั้งจบเกมสูงอีกเพียงแค่2ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับแอลเบเนียมานะครับที่3-0ส่วนฝั่งอังกฤษเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง8ครั้งและก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าวิวได้ถึง5ครั้งจบเกมสู่ไป6ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของลัตเวียนะครับที่3-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอันดอร่านะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็เละเทะเหมือนเคยเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้อิสราเอลที่ 2-0 แพ้มอนต้าไปอีก1-0นะครับนัดต่อมาก็ดีหน่อยนะฮะก็สามารถเปิดบ้านชนะซานมาริโนไปที่2-0ในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็กลับมาแพ้มอนโตวาไปอีก 1-0 แพ้ลัตเวียไปอีก1-0นะครับส่วนฝั่งอังกฤษนะฮะผลงานออกมานัดล่าสุดวันนี้ก็ดูดีอยู่เช่นเคยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึง4ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งโดยที่มีชนะเนเธอร์แลนด์ไปนะครับที่ 2-1 แล้วก็แพ้กับสเปนไปอีก2-1นะฮะนัดต่อมาก็สามารถชนะไอร์แลนด์ที่ 2-0 ชนะฟินแลนด์ไปอีก 3-1 แล้วก็ชนะกรีซไปอีก3-0สภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอันดอร่านะครับผมนัดนี้จะไม่มีชื่อหน้าของมาร์คปุโยแล้วก็อัลเบิร์ตโลซาสนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของอารอนโรดริโก ปาอูบาบอสแล้วก็ริคาร์ดแฟรนเดียนะครับส่วนฝั่งอังกฤษนะครับผมก็จะขาดไปทางด้านของฟิลโฟเดนมาคัสรัชฟอร์ดนะครับโดมินิกโซลันเก้ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโบกโยซาก้าโคพาเมอร์แอนโทนีกอร์ดอนแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็ดีแคนไลท์ สำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเกรดบอลห่างกันแบบชัดเจนเลยครับโดยฝั่งเจ้าบ้านอันดอร่านะครับผลงาน2นัดล่าสุดในการนี้นะครับก็แพ้ไป2นัดรวดเลยนะฮะแถมพวกเขาไม่สามารถยิงใครได้อีกด้วยนะครับซึ่งสวนทางกับทางด้านของอังกฤษพอสมควรเลยนะครับโดย2นัดล่าสุดในการนี้ก็สามารถเหมาชนะไป2นัดรวดแถมพวกเขาก็สามารถทำประตูได้ถึง9ประตูเลยครับไม่เสียสักลูกเลยนะฮะแล้วบวกกับว่าซูเปอร์สตาร์ก็ถือว่าเพียบอีกด้วยนะครับผมอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อไว้หน้าของอังกฤษนะครับที่3เมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อคู่ที่2เลยนะครับก็จะเป็นหน้าของบอสเนียเปิดบ้านจากทางหน้าของซานมาริโนในเวลา2ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเป็นหน้าของบอสเนียนะครับตอนที่4เมตรเลยนะฮะแล้วก็กำแพงสูงต่ำไปที่4เมตรครึ่ง โดยในคู่นี้นะฮะก็จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม H นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านบอสเนียตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงนะครับโดยการได้แข่งไป2ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไป2นัดรวดนะครับยิงได้3เสียไป1เก็บไปได้6แต้มส่วนทางฝั่งของซานมาริโนเองนะฮะก็อยู่ในลำดับที่5เลยนะครับโดยการได้แข่งไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งรวดยิงได้1เสียไป7แล้วก็ยังไม่มีสักคะแนนเลยนะครับเฮดด้วยให้นัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี 2005 เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งบอสเนียที่เปิดบ้านถล่มไปได้ถึง3-0แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบอสเนียนะครับพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งเสมอ2แพ้ไป6ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 2.2 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก3ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะไซปรัสไปนะครับที่2-1ส่วนฝั่งซานมาริโนเองนะผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก7ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 2.1 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง5ครั้งแล้วก็จบเกมสูงอีก5ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะก็เพิ่งโดนหน้าของโรมาเนียบุกมาถล่มไปถึง5-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบอสเนียนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งนะครับโดยที่มีแพ้กับยูเครนที่ 2-1 แพ้เยอรมันไปอีก 2-1 นะครับนัดต่อมาก็แพ้กับฮังการีไปอีก 2-0 เสมอเนเธอร์แลนด์ไปอีก 1-1 แล้วก็สามารถชนะไซปรัสไปได้อีก 2-1 ส่วนฝั่งซานมาริโนเองนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับทางด้านของมอนโตวาที่ 1-0 แพ้ยิบรอต้าไปอีก 1-0 นะครับแพ้อันดอร่าไปอีก 2-0 แล้วก็สามารถชนะลีเดียสไตล์ไปได้อีก 3-1 ส่วนนัดล่าสุดที่นอกบ้านก็บุกไปแพ้กับไซปรัสมานะครับที่ 2-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้านบอสเนียตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของฮาริสไทรันดิโนวิชอามิกิโกวิชนะครับอามาเดดิส แล้วก็เอเดนเชโกส่วนฝั่งของซานมาริโนเองนะครับผมตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของนิโคล่านันนี่ฟิลิปโปเบลาดีแล้วก็ทางหน้าของซามูเอลซันโนนี่นะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของคู่นะครับตัวฝั่งเจ้าบ้านบอสเนียเองนะครับผม2นัดล่าสุดในรายการนี้ก็สามารถเหมาชนะไป2นัดรวดเลยครับแถมตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงในรายการนี้อีกด้วยนะฮะส่วนฝั่งทีมงานซานมาริโนนะครับผลงาน2นัดล่าสุดในรายการนี้ก็แพ้ไป2นัดรวดเลยนะฮะแถมพวกเขาก็สามารถยิงได้เพียงแค่1ประตูนะครับเสียไปถึง7ลูกเลยนะฮะถ้าตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมรู้สึกว่าโจทย์ที่เปิดมาให้วันนี้ค่อนข้างจะสูงกันไปประมาณหนึ่งเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมเชียร์สกอร์ต่ำนะฮะที่4เมตรขึ้นนะครับ มาต่อคู่ที่3เลยนะฮะก็จะไปหน้ามอนตานะครับเปิดบ้านกับลิทัวเนียในเวลา5ทุ่มตรงอันนี้ครับแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำที่ 1.75 โดยคู่นี้นะฮะก็จะอยู่ในกลุ่ม G นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านมอลต้าเองนะครับผมก็อยู่ในลำดับที่5เลยนะครับโดยการได้แข่งไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งรวดแถมยิงใครไม่ได้ด้วยนะฮะเสียไปอีก3ลูกนะครับแล้วก็ยังไม่มีสักคะแนนเลยนะฮะส่วนทางฝั่งที่แม่ลิทัวเนียเองนะครับผมก็อยู่ในลำดับที่3นะครับผมโดยการได้แข่งไป2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้2เสียไป3เก็บได้อีกเพียงแค่1แต้ม head to head นัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นในปี 2017 นะครับก็จะเป็นทางฝั่งมอนต้าที่เปิดบ้านยันเสมอมานะฮะที่1-1แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมอนตานะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึง3ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง4ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่1ครั้งโดยนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโปแลนด์มาที่ 2-0 ส่วนฝั่งลิทัวเนียนะครับผลงาน10นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก7ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่4ครั้งแล้วก็จบเกมสู่ไป5ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะคือการที่เปิดบ้านยันเสมอฟินแลนด์ไปนะครับที่ 2-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านมอลตานะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งโดยที่มีแพ้กับกรีซไปนะครับที่ 2-0 แล้วก็สามารถชนะมอนโตวาที่ 1-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะลิกแดนสไตน์ไปอีก 2-0 นะครับเสมออันดอร่าไปอีก 0-0 แล้วก็แพ้ฟินแลนด์ไปอีก1-0 ทางด้านทีมอย่างลิทัวเนียเองนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะลัตเวียที่ 2-0 แพ้โรมาเนียไปอีก 3-1 แพ้ไซปรัสไปอีก 2-1 ครับแพ้โคโซโวไปอีก 1-0 แล้วก็แพ้โปแลนด์ไปอีก 1-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับแล้วฝั่งเจ้าบ้านมอลต้านะฮะตัวชูโรงของพวกเขาในนัดนี้นะครับผมก็จะมีชื่อหน้าแมทธิว กิโลเมียแซสมัตกัสพอลเอมบองแล้วก็ทางหน้าของอิลยาสชูอาเลฟนะครับส่วนฝั่งลิทัวเนียนะครับตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของกาบิสตาฟกิเนดิสอาร์เธอร์โดสนิคอฟแล้วก็อามันดาสคูซิสนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะฮะโดยฝั่งเจ้าบ้านมอนต้านะครับผลงานรายการนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเลยนะฮะโดย2นัดที่ลงเล่นไปนะฮะก็แพ้ไป2นัดรวดเลยครับส่วนฝั่งลิทัวเนียก็ถือว่าไม่ต่างกันมากเลยนะฮะโดยที่ผลงาน2นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าทรงบอลคู่นี้ถือว่าไม่ห่างกันมากเลยนะฮะแถมผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านมอลต้าก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าไปเล็กน้อยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมเชียร์สกอร์สูงนะที่ 1.75 เมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่4เลยนะครับก็จะเป็นฝั่งฟินแลนด์เปิดบ้านกับเนเธอร์แลนด์นะครับในเวลา 01:45 นโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของเนเธอร์แลนด์นะฮะต่อที่1เมตรครึ่งส่วนราคา2ไหลเข้าไปอีก1กิกที่1เมตร75และกำแพงสูงตัดอยู่ที่2เมตร75ถึง3เมตรนะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันของกลุ่ม G นะฮะโดยฝั่งเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับผมตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการแข่งไป2ครั้งชนะ1เสมอไปอีก1ครั้งยิงได้3เสียไป2นะครับเก็บไปได้อีก4แต้มส่วนฝั่งเนเธอร์แลนด์นะฮะก็จะเป็นนัดแรกในรายการนี้นะฮะ Head to Head นัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ที่สามารถบุกมาชนะที่2-0 โดยจะเป็นเมื่อปี 2011 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟินแลนด์นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก7ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 2.1 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่1ครั้งแล้วก็จบเกมสู่อีก6ครั้งโดยนัดล่าสุดนะคือการที่บุกไปยันเสมอกับลิทัวเนียมานะครับที่2-2 ส่วนฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง3ครั้งเสมอ5แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง2ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง3ครั้งและก็จบเกมสู่อีก7ครั้งนัดล่าสุดจะเพิ่งบุกไปยันเสมอกับสเปนมานะครับที่2-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ 2 ครั้ง และก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของไอร์แลนด์เหนือไปที่ 4-0 นะครับ แล้วก็สามารถชนะเอสโตเนียไปได้อีก 2-1 นัดต่อมาก็แพ้กับไอร์แลนด์ไปอีก 2-1 แพ้อังกฤษไปอีก 3-1 นะครับ แล้วก็แพ้กรีซไปอีก2-0 ส่วนทางด้านทีมเนเธอร์แลนด์เองนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถชนะเพียงแค่ 1 ครั้ง เสมอ 3 แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะทางด้านของโรมาเนียที่ 3-0 เสมอฮังการีไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของเยอรมันไปอีก 1-0 นะครับ นัดต่อมาก็เสมอกับบอสเนียไปอีก 1-1 เสมอสเปนไปอีก 2-2 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับฝั่งเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับ นัดนี้จะไม่มีชื่อหน้าของโรมันเอเลเมนโก ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับ ก็จะมีชื่อหน้าของลูคัสฮาราเดกี้ เบนจามินแคลมัน ตีมูปุกกี้นะครับ โรบินลอส มาริอัสซิลตาเนนนะครับ แล้วก็โยเอลโปยานปาโลนะฮะ ทางด้านทีมเนเธอร์แลนด์นะครับผม จะไม่มีชื่อหน้าของยูเรียนทิมเบอร์นะครับ มัสไตเดลิก ยอดี้ทาวเซนแล้วก็โจชัวเซิร์กซีนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะ ก็จะมีชื่อหน้าของเฮนี่ไรเดอร์ ฟรังกี้เดยอง เมมฟิสเดปาย โคดี้กักโปนะครับ จัสตินไคเวิร์ด แล้วก็ทางด้านของวาเวตทอนนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งทีมงานเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมีสีมากกว่ามากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะขาดตัวนักเตะไปบ้างก็ตามนะฮะ แต่ผมมองว่าไม่น่าใช่เรื่องใหญ่นะครับ ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับผมก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองนะครับว่าการนี้ก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะฮะที่พวกเขาจะรับมือได้นะครับ อย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อวันหน้าของเนเธอร์แลนด์นะครับที่1เมตรครึ่งนะครับ เรามาต่อคู่ที่5เลยนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของออสเตรียเปิดบ้านกับโรมาเนียนะครับในเวลา 01:45 นโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิด5หน้าออสเตรียต่อที่1เมตร25ส่วนราคา2ไหลเข้าไปอีก1กิกนะครับอยู่ที่1เมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่ง2เมตร75นะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการจัดการของกลุ่ม H นะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านออสเตรียนะครับผมก็เพิ่งจะเล่นนัดนี้เป็นนัดแรกนะครับส่วนฝั่งทีมอย่างโรมาเนียเองนะฮะตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการได้แข่งไป2ครั้งชนะ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้5เสียไป2เก็บมาได้อีก3แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอเพียงแค่2ครั้งเองนะฮะแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะไปทีละ1ครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของออสเตรียที่สามารถบุกมาชนะที่1-0และแถมจะเป็นเมื่อปี 2020 เลยนะครับ ส่วนฟอร์ม10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านออสเตรียนะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอ3แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.9 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกมนะครับแถม10 เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง4ครั้งแล้วก็จบเกมสู่ไป5ครั้งโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้กับเซอร์เบียมาครับที่ 2-0 ส่วนฝั่งโรมาเนียนะครับผลงาน10นัดล่าสุดนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับโดยการให้เขาสามารถชนะถึง7ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับแถม10 เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง6ครั้งแล้วก็จบเกมสู่อีก8ครั้งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มซานมาริโนมานะครับที่5-1 แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของเจ้าบ้านออสเตรียนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึง2ครั้งเสมอ2แพ้อีกเพียงแค่1ครั้งนะครับโดยจะมีแพ้กับตุรกีไปในที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะคาซัคสถานที่ 4-0 ชนะนอร์เวย์อีก 5-1 นะครับนัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของสโลวีเนียแล้วก็เซอร์เบียไปนะครับอย่างละ1-1ส่วนฝั่งโรมาเนียเองนะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีเช่นเคยนะครับ โดยการที่พวกเขาสามารถชนะถึง4ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก1ครั้งก็จะเป็นการเสมอกับทางด้านของสโลวาเกียนะครับที่ 1-1 แล้วก็สามารถชนะโคโซโวที่ 3-0 ชนะไซปรัสอีก 3-0 นะครับนัดต่อมาก็ชนะลิทัวเนียที่ 2-1 แล้วก็ชนะซานมาริโนไปได้อีก 5-1 เลยนะฮะ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้านออสเตรียนะครับผมก็จะขาดไปเพียงแค่ทางด้านของอเล็กซานเดอร์ชลาเกอร์แล้วก็ดาบิดอาราบานะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้ามิคาอิลเกโกลิตคริสตอฟบอมกันเนอร์คอลาดไมเนอร์โรมาโนสมิธ ส่วนฝั่งของโรมาเนียนะฮะนัดนี้นะครับจะไม่มีชื่อหน้าของลาดูตากูซินแล้วก็เจเนตฮาจีนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อหน้าวาเลนตินมิไฮล่าเดนิสมันเดนิสดากุลแล้วก็ทางด้านของเฟรเนลโคมันนะครับ ถึงแม้ว่าชื่อชั้นทางด้านของโรมาเนียอาจจะดูเป็นรองกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าผลงานของเขาถือว่าดูดีมากๆเลยนะฮะซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าการไปเยือนของพวกเขาในวันนี้นะครับน่าจะไม่กลับบ้านมือเปล่านะครับและถัดมาฝั่งเจ้าบ้านออสเตรียนะครับผลงานสามารถล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะบวกกับว่าพวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโรมาเนียนะครับผมว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรอไปหน้าของโรมาเนียนะครับที่1 เมตรครึ่งนะฮะ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นทางด้านแอลเบเนียเปิดบ้านกับเซอร์เบียนะครับในเวลา 1:45 น.อันนี้ครับแรกก็จะเปิดทางด้านของเซอร์เบียต่อที่ปปตะกรมส่วนราคา2ไหลไปอีก1คลิกได้ที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเราก็จะกลับมาในกลุ่ม K นะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านแอลเบเนียนะฮะตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการได้แข่งไป2ครั้งชนะ1แพ้ไปอีก1ครั้งนะครับยิงได้3เสียไป2เก็บไปได้อีก3แต้มส่วนฝั่งเซอร์เบียนะครับก็จะเป็นนัดแรกในรายการนี้นะฮะและแถม head to head ล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปี 2015 นะครับโดยจะเป็นทางฝั่งของเซอร์เบียที่สามารถบุกมาชนะที่2-0แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแอลเบเนียนะครับพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่3ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับแถม10 เกมวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่5ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก3ครั้งโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มอันดอร่าไปนะครับที่ 3-0 ส่วนฝั่งเซอร์เบียนะครับผลงาน10นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งเสมอไปถึง6ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึง5ครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่1ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะออสเตรียไปนะฮะที่ 2-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านแอลเบเนียนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับโดยจะมีเสมอให้กับทางด้านของเซนทรัลสกอตแลนด์ลีเจียนไปนะครับที่ 0-0 นัดต่อมาก็แพ้กับจอร์เจียไปอีก 1-0 นะครับแล้วก็เสมอกับเช็กไปอีก 0-0 แพ้ยูเครนไปอีก 2-1 ชนะอันดอร่าไปได้อีก3-0 ส่วนฝั่งเซอร์เบียนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็ ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะยันเสมอไปถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับเดนมาร์กไปที่ 0-0 ในบอลยูโรนะครับแล้วก็แพ้กับเดนมาร์กในรายการของยูฟ่าเนชั่นลีกไปอีก 2-0 นัดต่อมาก็แพ้สเปนไปอีก 3-0 เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไปอีก 1-1 แล้วก็เสมอออสเตรียไปอีก1-1นะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับสำหรับฝั่งเจ้าบ้านแอลเบเนียนะฮะนัดนี้จะไม่มาเชื่อหน้าของไคดี้มาเล่เพียงแค่1รายนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าเลมานายเมียโตอุซุนี่อาร์มันโดโบยาแล้วก็เนดิมไบรามีนะฮะส่วนฝั่งเซอร์เบียเองนะฮะก็จะหาทางด้านของเซอร์เกย์มิลินโควิดซาวิชนะครับมาโกกูยิสแล้วก็ทางด้านของเปรัสไลโควิชนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าอเล็กซานเดอร์มิโตวิชดูซานวลาโฮวิชเนมันยากูเดลซาซาลูคิสนิโคล่ามิเลนโควิชแล้วก็สตาฮินยาฟราโฮวิชนะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมของคู่นะครับเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านแอลเบเนียนะฮะผลงาน2นัดในรายการนี้ก็ถือว่าไม่ดูขี้เหร่นะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่1ครั้งและก็แพ้ไปอีก1ครั้งส่วนภาพรวมของพวกเขานะครับส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างจะขาดความสม่ำเสมอพอสมควรเลยครับส่วนฝั่งทีมงานเซอร์เบียเองนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะหนักไปที่เสมอมากๆเลยนะครับโดยที่ผลงาน4นัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่1ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก3ครั้งเลยนะฮะและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับที่2นัดล่าสุดนี้ก็ยันเสมอไปอีก2นัดรวดเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งเซอร์เบียพวกเขามีขุมกำลังที่ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับและแถมก็ค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปอีกด้วยนะครับบวกกับผลงาน4นัดล่าสุดที่ยังไม่แพ้ใครมานี้ผมมองว่าพวกเขาน่าจะยกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมเลยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อมาหน้าของเซอร์เบียนะครับที่ปวาตะกรมนะครับ และเป็นไงบ้างครับผม6คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะครับก็สามารถหยิบสติก้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับและ6คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกนะครับผมต่อมาหน้าอังกฤษนะที่3เมตรครึ่งและคู่ที่2คู่บอสเนียนะฮะผมเชียร์สกอร์ต่ำที่4เมตรครึ่งส่วนคู่ที่3คู่มอลต้าผมก็เชียร์สกอร์สูงที่1เมตร75นะครับและคู่ที่4ต่อมาหน้าของเนเธอร์แลนด์ที่1เมตรครึ่งส่วนคู่ที่5รองโรมาเนียไปนะครับที่1เมตรครึ่งนะครับและคู่สุดท้ายคู่ที่6นะครับผมต่อหน้าของเซอร์เบียนะครับที่ปปาตะกรม ก่อนจะปิดคลิปไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารไปอีกนิดนึงนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟในแอปตัว L สีเขียวนะครับ CK55 5 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดตรงนั้นนะครับถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะฮะก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างนิดเดียวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับ อย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้โควิดถือว่าเริ่มกลับมาแล้วนะฮะและส่วนเสียงของผมในคลิปนี้นะฮะอาจจะมีแหบมีเบาไปบ้างนะครับผมเนื่องจากเจ็บคอนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ